ดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมกันต่อนะครับโดยเฉพาะภาพรวมในจังหวัดนครราชสีมาปรากฏว่าหลังจากที่ทางผู้ราชการจังหวัดนะครับลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์ที่อำเภอโชคชัยเป็นรอบที่2ปรากฏว่าภาพรวมถือว่าสถานการณ์ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับแล้วก็เชื่อนะครับว่าภายใน
ค่ะ
1-2 วันนี้ถ้าไม่มีฝนตกหนักๆลงมาซ้ำทุกอย่างน่าจะคลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติได้ครับ
ส่วนที่ปรางค์พะโคค่ะซึ่งเป็นโบราณสถานเก่าแก่อายุกว่า 900 ปีนะคะตอนนี้เนี่ยได้รับผลกระทบเพราะว่าถูกน้ำท่วมเป็นระลอกที่2แล้วนะคะแต่ว่าณตอนนี้ล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องของตัวโครงสร้างเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากนักค่ะ
ซึ่งตรงนี้เป็นผลมาจากการไหลของน้ำที่มาจากเขื่อนสำคัญในจังหวัดนครราชสีมานะครับก็ไหลไปท่วมที่อำเภอโชคชัยแล้วก็น้ำส่วนหนึ่งไปท่วมที่บริเวณปรางค์พะโคซึ่งมีอายุกว่า 900 ปีนะครับถือว่าเป็นโบราณสถานสำคัญในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลกระโทกซึ่งตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข 224 สายโชคชัยคอนบุรีโดยน้ำตอนนี้ได้ล้อมรอบตัวปราสาทอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็น้ำบางส่วนไหลเข้าท่วมส่วนที่เป็นฐานรากแต่ว่าเท่าที่มีการไปตรวจสอบอย่างละเอียดเบื้องต้นยังไม่กระทบต่อโครงสร้างหลักของตัวปราสาทแต่ว่าน้ำยังมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆนะครับขณะเดียวกันบ้านเรือนของประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณด้านหลังปรางค์พะโคแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า 30 หลังก็ได้รับผลกระทบชาวบ้านบางส่วนพอรู้ข่าวล่วงหน้าก็ขนย้ายทรัพย์สินขึ้นไปไว้บนที่สูงไว้แล้วขณะที่หน่วยงานของภาครัฐก็ไปช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องซึ่งที่หมู่บ้านปรางค์พะโคอำเภอโชคชัยและโบราณสถานปรางค์พะโคถือว่ารอบนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับที่ถูกน้ำท่วมครับ
ส่วนทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะคุณวิเชียรจันทรโณทัยนะคะวันนี้ท่านก็ลงพื้นที่ไปที่ตำบลท่าลาดขาวรวมถึงที่ตำบลพลับพลาอำเภอโชคชัยก็ไปดูเรื่องของน้ำที่ไหลล้นออกมาจากเขื่อนลำพระเพลิงก็ตอนนี้กำลังหลากเข้าไปท่วมบ้านเรือนเป็นรอบที่2แล้วล่ะค่ะในรอบเดือนนี้นะคะก็ไปแจกถุงยังชีพด้วยมี200ถุงด้วยกันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ประสบภัยท่านผู้ว่าโคราชนะคะบอกว่าน้ำตอนนี้เนี่ยเกิดจากมวลน้ำล้นออกมาจากเขื่อนลำพระเพลิงแล้วก็ไหลเข้าไปในพื้นที่อำเภอปักธงชัยซึ่งเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำจนถึงขณะนี้ค่ะน้ำก็ยังคงทรงตัวอยู่แต่ว่าน้ำในเขตเทศบาลเมืองปักจะมีท่วมขังอยู่ที่บ้านมงคลชัยแล้วก็จะท่วมด้านหน้าที่ว่าการอำเภอปักธงชัยสูงสักประมาณ30เซนติเมตรนะคะจากการติดตามเนี่ยเชื่อว่าปริมาณน้ำคงจะไม่มากไปกว่านี้แล้วค่ะคิดว่าอีก 1-2 วันน้ำจะไหลผ่านไปส่วนเขื่อนลำตะคองที่มีการปล่อยระบายน้ำออกมานะคะทางเขื่อนก็จะทยอยปล่อยไปเรื่อยๆจนถึงระดับกักเก็บไว้ที่350ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งมวลน้ำนี้ก็จะสามารถใช้อุปโภคบริโภคทำการเกษตรได้ยาวไปถึง 3-4 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ด้านกรมอุตุนิยมวิทยานะครับรายงานเรื่องของพายุโซนร้อนโคนีที่ทะเลจีนใต้โดยมีจุดศูนย์กลางห่างจากเมืองกุยนอนของเวียดนามประมาณ200 กิโลเมตรคาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็น depression ก่อนที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งในเช้าวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำแถวๆประเทศกัมพูชาซึ่งก็อาจจะส่งผลทำให้พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกของไทยบางส่วนมีฝนตกเล็กน้อยฝนตกปานกลางกับมีลมแรงโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครนายกปราจีนบุรีและก็ที่สระแก้วนะครับส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยตอนบนและภาคใต้ในช่วงเวลานี้จะมีกำลังแรงขึ้นซึ่งอาจจะทำให้พื้นที่ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกหนักอยู่บางแห่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง 16 นะครับ อย่าลืมครับเข้าไปกด subscribe และกดรูปกระดิ่งนะครับ เพราะว่าเรายังมีคลิปวิดีโอที่น่าสนใจ รอให้ติดตามอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นครับ ใครอยากที่จะรับชมรายการแบบสดๆ อีกหนึ่งช่องทางครับที่สามารถเข้าไปติดตามได้เช่นเดียวกันก็คือที่ Facebook TNN Live นะครับนอกจากนั้นครับยังมีอีกหลายช่องทางที่ท่านผู้ชมจะสามารถติดตามเราได้เข้าไปคลิกที่ใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับ